นะเช็คอุปกรณ์นะครับก่อนขึ้นบิน นะครับ คร่าวๆ ซ้ายซ้ายยกนะครับขวาขวายก อัพคือขึ้นนะครับ ดาวคือลง ซ้ายขวาปกติครับ ภาพอาจจะสั่นๆนิดนึงนะครับ ไปแล้ว ภาพอาจจะสั่นนิดนึงครับ เดี๋ยวจะลองบินต่ำๆให้ดู ตัวนี้นะครับ บินค่อนข้างโอเคเลยนะครับ ช้าได้เร็วได้ครับ ช้าๆก็ค่อนข้างจะโอเค จะบินลองบินต่ำๆให้ดูโลพาต่ำๆ ส่วนคันเร่งไม่เยอะนะครับ ประมาณนี้ เห็นไหม ประมาณสี่สิบห้าสิบนะครับ ตอนนี้ ต่ำๆเลย คุมค่อนข้างง่ายครับ ด้วยที่ว่ามันลำใหญ่ด้วย สำหรับมือใหม่นะครับ เวลาบินผมแนะนำเลย บินให้เป็นวงจรนะครับ บินวนซ้ายนะเป็นวงจร อย่างนี้เลยนะครับ แต่สำหรับมือเก่าๆแล้วส่วนมากก็ ฟรีสไตล์ครับ แล้วแต่จะคิดได้นะ ก็จะ บินช้าๆต่ำๆนะครับ อย่างนี้เลย ตัวนี้กล้องอาจจะสั่นนิดนึงนะ เพราะว่าไม่มีคนถือกล้องให้ ถ่ายคนเดียวด้วย ตามมาเลย ประมาณนี้ คันเร่ง สติ๊กที่ใช้ไม่เยอะนะครับ แค่นี้ก็เกาะอากาศแล้วครับ บินแบบเลียดพื้นเลย เดี๋ยวจะไปมุดโกเหมือนกันนะ เห็นไหมเอ่ย น่าจะเห็นนะครับ บินเลียดพื้นต่ำๆเนียนๆนะโลพาส ส่วนมากเทรนเนอร์ตัวนี้ที่ผมใช้บินส่วนมากจะใช้คันเร่งไม่ค่อยเยอะนะครับ ประมาณ ห้าสิบหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ค่อนข้างประหยัดแบตนะครับ แบต ที่ใช้ทดสอบคือเป็น สองพันสองร้อย สามเซลล์ แบตที่ใช้บินนี่เก่าแล้วด้วยฮะ สี่ห้าปีแล้ว อุ้ยเสียวกูด้วย พื้นที่จำกัดนะฮะ อาจจะบินได้ไม่ค่อยไอ้นี่เท่าไหร่ แต่จะเน้นบินช้าๆต่ำๆก็เป็นส่วนใหญ่อะ สนามบอลที่โรงเรียนไม่กว้าง โลพาสต่ำๆเลย เสียวจะไปมุดโกเหมือนกันนะ เนี่ย โอ้โหแตะพื้นเลย อ่า เตรียมลงครับผม ช้าๆเนียนๆเลย ตัดมอเตอร์ครับ อัพหัว อ่า โอ้โห เอา นะครับ ชนเสาเลย